สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง พิพิธพัฒนานุเคราะห์ ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง โรงเรียนของเรานะครับ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม ยี่สิบ คน บริหารงานโดย นางสุภาวดีเมฆน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนของเรานะคะ มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้และผู้เรียน อีกทั้งผู้บริหารของเรามีการบริหารจัดการการศึกษาอย่างมีคุณภาพค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายโรงเรียนแห่งความสุขของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง มีการแบ่งมาตรฐานไว้สี่ด้าน ดังนี้ ด้านกายภาพ ด้านครู ด้านผู้เรียน และด้านผู้บริหาร
ความสุขไม่ได้หายไปไหน
เพียงแค่เราหามันให้เจอ คุณภาพภายในห้องเรียนนะครับ มีทั้งความสะอาด ความสวยงาม และความปลอดภัยครับ สำหรับห้องน้ำนะครับ มีความสะอาด ความสวยงาม ความปลอดภัย และมีแสงสว่างได้เพียงพอครับ สำหรับห้องพยาบาลของเรานะครับ สะอาด อากาศถ่ายเท มียาสามัญทั่วไปครบครัน สำหรับห้องสมุดของเรานะครับ มีความสะอาดเป็นระเบียบและมีการจัดตกแต่งอย่างสวยงาม สำหรับโรงอาหารของเรานะครับ มีความสะอาด มีอุปกรณ์ครบ และมีป้ายนิเทศทุกจุด คุณภาพของสนามกีฬา มีความสะอาด มีความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬา ด้านภูมิทัศน์โรงเรียน สะอาด เป็นระเบียบ ตกแต่งอย่างสวยงาม สำหรับคุณภาพของแหล่งเรียนรู้นะครับ โรงเรียนของเราเนี่ยมีทั้งความสะอาด ความปลอดภัย ตกแต่งอย่างสวยงาม และยังเป็นแหล่งการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยครับ ภาพความสำเร็จของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เอกลักษณ์ของโรงเรียน เศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย สำหรับด้านการจัดการเรียนรู้นะครับ คุณครูเนี่ยมีการใช้กระบวนการ Active Learning และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลายครับ ด้านบุคลิกภาพการแต่งกาย แต่งกายให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมองค์กรและวิชาชีพครู
วันจันทร์ใส่ชุดปฏิบัติการ วันอังคารใส่ชุดสวยงาม วันพุธใส่ชุดพละ วันพฤหัสบดีใส่ชุดลูกเสือ และวันศุกร์ใส่ชุดผ้าไทยค่ะ ครูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อนักเรียน เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาค่ะ คุณครูของเราสามารถพัฒนาตนเองได้ทุกสถานที่และทุกเวลาค่ะ นักเรียนของเรามีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงเป็นประจำทุกภาคเรียนค่ะ ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมสะท้อนถึงคุณลักษณะที่ดีค่ะ ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมสะท้อนความสุขในการเรียนรู้ค่ะ
ผู้บริหารมีการส่งเสริมด้านบุคลากร ผู้เรียน และชุมชน ผู้บริหารมีการสนับสนุนด้านบุคลากร ด้านผู้เรียน อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ผู้บริหารมีกิจกรรมสร้างสุขเพื่อให้โรงเรียนเกิดความสุขอย่างยั่งยืน
การบริหารงานของโรงเรียนวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง พิพิธพัฒนานุเคราะห์ ภายใต้นโยบายโรงเรียนแห่งความสุข โดยยึดหลักบวร ซึ่งประกอบไปด้วย บ้าน วัด โรงเรียน บ้าน หมายถึงผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งเป็นพื้นฐานทางครอบครัวที่มีส่วนที่สำคัญที่สุด ในการอบรมเลี้ยงดู เอาใจใส่ เพื่อให้นักเรียนเกิดความรัก ความอบอุ่น และมีความพร้อมที่จะมาโรงเรียน วัด หมายถึง สถาบันทางพุทธศาสนา ที่จะช่วยส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม อบรมสั่งสอน และปลูกฝังให้ผู้เรียนประพฤติปฏิบัติตนไปในทางที่ดี ทางโรงเรียนจึงมีการนำคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมทำกิจกรรมทางศาสนาทุกครั้ง สืบเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาหลายปี เพื่อช่วยให้นักเรียนเกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในการทำความดี โรงเรียนหมายถึงสถานที่ที่จะให้ความรู้แก่ผู้เรียน โดยมีครูเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการ แต่ถ้าผู้เรียนเก่งเพียงอย่างเดียว ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูมิใช่แต่เพียงการสอนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการอบรมขัดเกลา และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของพฤติกรรมควบคู่กันไป เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตเป็นคนดีและคนเก่ง สามารถใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานความดีและมีความสุข สิ่งสำคัญที่สุดในการบริหาร โดยยึดหลักคำว่า ใจเขาใจเรา จะนำพาโรงเรียนของเราให้เกิดความสุขที่ยั่งยืนค่ะ